สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะฮะวันนี้นัทก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมเนื้อเรื่องและก็ Event ต่างๆนะครับของเกม Sword of Convallaria ในช่วงปลายเดือนกันยาและต้นเดือนตุลาคมนั่นเองนะฮะก่อนอื่นนะครับนัทขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าตู้ Cocoa ใกล้จะไปแล้วนะครับเหลือแค่ประมาณ 1 อาทิตย์นั่นเองนะฮะจะหมดวันที่ 27 นี้นะครับถ้าเพื่อนๆจะสุ่มนะครับควรที่จะรีบสุ่มนะครับเพราะ Cocoa ถือเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะฮะถ้าอยากจะเปิดเปิดเลยนะครับสำหรับใครที่หลุด rate ก็ขอเสียใจด้วยเพราะนัทก็หลุดมาแล้ว2รอบนะฮะพยายามเก็บเพชรอยู่เก็บเพชรที่เพื่อที่จะได้นะครับแล้วก็ตู้ต่อมาจาก Cocoa นะครับแทบจะการันตีได้เลย100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับว่าจะเป็น Acambe นะฮะต่อจาก Cocoa เลย5ทุ่มปุ๊บนะครับ Acambe มาเลย แล้วก็ต่อจากตู้ Acambe ก็จะเป็นออกัสนั่นเองนะฮะคาดการณ์นะนัทคิดว่าสักประมาณ 80-90%นะกันนะครับถ้าเป็นออกัสอีก 20%ให้เป็นซาฟิยานั่นเองนะน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับแล้วนัทคิดว่ามันน่าจะสลับไปอย่างเช่นอะ Cocoa Acambe ออกัสไม่ก็ซาฟิยาใช่ไหมสมมติอะตีเป็นออกัสแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมาก็น่าจะเป็นเหมือนถ้าไม่ฮาสนาก็โหมาแล้วตู้สลับไปอีกก็น่าจะเป็นซาฟิยานั่นเองนะมันก็จะเป็นตู้สลับสลับเพื่อไม่ให้มันรู้สึกว่ามันเป็นธีมทะเลทรายมากเกินไปนั่นเองนะเพราะว่าตัวออกัสกับตัวซาฟิยาเนี่ยมันมีเนื้อเรื่องใน Spiral of Destiny ละฉะนั้นถ้ามันมาก็ไม่แปลกนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติมันเป็นขั้นขั้นขั้นผมคิดว่ามันก็โอเคทำให้เพื่อนๆหลายคนที่เป็นสายฟรีหรือเติมน้อยสามารถที่จะเลือกได้นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่เปิด Cocoa ไม่ได้นะครับนัทก็อยากให้เปิดให้ได้จริงๆนะฮะใครหลุด rate ก็ ถือว่าเราเป็นเพื่อนกันเพราะนัทหลุด rate ไปแล้ว 2 ตัวนะครับสำหรับ Cocoa หลุดได้เทียดอนกับโมโมมาเสียใจมากนะครับ เสียใจไม่เป็นไรแต่โมโมเนี่ยถือว่าโอเค แต่เทียดอนเนี่ยไม่น่ามาเลยนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่นัทอยากจะฝากไว้ก็คือ ตู้อินานะกับซาเวียนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่กำลังลังเลว่าจะเปิดดีไหมนัทแนะนำครับถ้าเพื่อนๆลังเลข้ามเลยครับเพราะอินานะมันไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นขนาดนั้น อันนี้ในมุมมองของนัทนะครับที่นัทเล่นมาตั้งแต่ day one จนถึงทุกวันนี้นะครับเล่นแบบไม่มีวันหยุดเลยนะครับนัทรู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับให้เราเก็บเพชรไปเปิด Acambe ใช่ไหมหรือว่าเก็บเพชรไปเปิดตู้ Cocoa ดีกว่านะรู้สึกว่าการทำงานของ Cocoa เนี่ยมันทำงานได้ดีกว่ามันเล่นได้ง่ายกว่าอินานะนั่นเองครับเพราะอินานะมันเป็นตัวละครที่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับเข้าใจเกมลึกพอสมควรถึงจะได้เปรียบนะครับโอเคไหมเพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ Angel แทนได้นะครับถ้าพูดตรงๆเลย อันนี้นัทแนะนำให้ข้ามแล้วก็เก็บเพชรไปเปิด Acambe หรืออากัสดีกว่า หรือจะไปเปิดซาฟิยานะอันนี้แนะนำเลยมา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ กิจกรรมณตอนนี้นะครับที่มีอยู่นะครับ น่าจะเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนชอบนะครับสำหรับเกมนี้เพราะมันแจกเพชรเยอะมากนะครับเดี๋ยวนัทเปิดให้ดูแล้วกันนะครับมาก่อนที่น่าจะไปเข้ากิจกรรมนะครับทางตัวเกมเนี่ยอัปเดตเนื้อเรื่องเร็วมากนะครับก็คือตอนนี้ทางตัวเกมได้อัปเดตเกี่ยวกับ chapter 9 chapter 10 แล้วนั่นเองนะแล้วก็ยังไม่พอนะครับในตัวเกมนะครับก็มีอันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะครับ ในตัวเกมนะก็มีอีเวนต์ถ้าสมมุติเราเล่นไปปุ๊บนะครับ มันก็จะมีเหมือนกับของต่างๆ คือมันไม่แจกเพชร เพราะว่า ในตัว chapter เนี่ยมันแจกเพชรอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราผ่านด่านไม่ว่าจะเป็นผ่านด่าน easy แล้วก็ผ่านด่าน hard นะครับ ตอนนี้นะก็พยายามฟาร์มเพื่อเก็บเพชรไปเปิด Cocoa อยู่นั่นเองนะ เพื่อนๆก็จะได้ของแบบเยอะมากๆนะครับ เพชรรวมๆนะครับ เพชรรวมๆ3เดี๋ยวนัดขอหารก่อนนะ 4 ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนเพชรด่านหนึ่งมันได้ประมาณ 40 ใช่ไหมครับ หาร 4 12 10 เท่าไหร่นะ 3 1 3 3 3 3 4 14 14คูณ40 เดี๋ยวนะขอคูณเลข 40 แป๊บนึงนะ 14คูณ40 เพชรเพื่อนๆได้ต่ำๆประมาณ 10 roll อ่ะ ตีง่ายๆ เพื่อนๆได้อย่างต่ำประมาณ 10 roll ถ้าเพื่อนๆจบ chapter 9 กับ chapter 10 นะครับ แล้วก็ได้เหมือนกับเคลียร์ hard mode นิดหน่อยนะครับ ได้ไม่ต่ำกว่า 10 roll แน่นอนในการที่เพื่อนๆจะมีโอกาสเก็บเพชรนะครับ ไม่ว่าจะเปิด Cocoa หรือว่าเปิดในตู้ต่อไปนะฮะ และยังไม่พอนะครับ ตัวเกมมันยังมีเหมือนกับ New Chapter Unlock แล้วก็มี Event Quest ก็คือแจกของต่างๆ ที่สำคัญนะครับ ก็คือจะเป็นพวกนี้นะครับ Legendary Gear นะครับ ก็คือจะเป็นอาวุธกับโอกาสมีของสวมใส่นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าดีดีพอสมควรเลยก็มี 1 ชิ้น แล้วก็พวกของรุ้งต่างๆนะครับ แล้วก็เนี่ยประมาณนี้นะครับจะน่าจะมี 2 ชิ้นอันนี้นะ roll ไปแล้วแล้วไม่ได้อะไรนะครับ ก็ได้ของรุ้งมา 2 ชิ้นนั่นเองนะที่ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็มีหินอัปเกรดนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีเป็นอีเวนท์ที่เพื่อนๆน่าจะชอบกันนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นกิจกรรมที่น่าจะแจกเพชรเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆก็คือจะเป็นกลับมาอีกรอบนะครับ รอบที่2นะครับก็คือเป็น Voyagers Conundrum นั่นเองนะครับ Conundrum อันนี้รอบ 2 แล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปทำกันนะครับเนี่ยกดอันนี้มันได้ประมาณตีสักประมาณ 100ถึง150 เพชรนะครับ ก็ 150 สมมติตีเป็น 120 240 360 480 ใช่ไหมครับ 600 ใช่ไหม720 ตีรวมๆเพื่อนๆได้ไม่ต่ำกว่า 800 กว่าเพชรก็คือ 5 roll นั่นเองนะ ก็คือพูดง่ายๆกิจกรรม 2 กิจกรรมนี้จะแจกเพื่อนเพื่อนๆประมาณตีสักเป็นตัวเลขกลมๆประมาณเกือบ 20 เกือบ 20 หรือ 20 roll เป็นขั้นต่ำนั่นเองนะ ก็ถือว่าโอเค ถ้าเพื่อนๆเคลียร์หมดนะครับ แล้วก็ยังไม่พอสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำเกี่ยวกับ Spiral of Destiny ก็สามารถที่จะไปทำได้ เพราะ Spiral of Destiny เนี่ยถือว่าได้เยอะพอสมควรของนั้นเหลือแค่นิดๆหน่อยๆนะฮะก็ไปเอาได้นะครับก็ถือว่ากิจกรรมเนี่ยเริ่ม stack up ขึ้นมาแล้วนะฮะที่ในการที่ตัวเกมเนี่ยมันเริ่มที่จะเร่งนิดนึงในนั้นไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาต้องการที่จะเร่งให้ทันไต้หวันหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูแต่กิจกรรมเนี่ยมันมาเรื่อยๆเลยนะครับ และยังไม่พอนะครับเมื่อวาน ทางตัวเกมครับก็มีการ เหมือนกับมีอีเวนต์อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น Traders from Desert นั่นเองนะ Trader from Desert นั่นเองนะครับ มาต่อนะครับ ตู้ Cocoa มานะครับ อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์ต้อนรับ Acambe นั่นเองนะ มาเรื่อยๆเลยนะครับธีมเนี่ยดูก็รู้ว่ายังไงก็ต้องเป็น Acambe นะครับคร่าวๆกิจกรรมตรงนี้นัดคิดว่าเขาน่าจะแจกสักประมาณอีก 5 roll แล้วก็ Legendary Gear Chest อีกประมาณ 2 นะครับ อันนี้ก็ขั้นต่ำตีสักประมาณ 10 เกือบ 10 roll แล้วกันนะครับไม่นัดไม่มั่นใจว่าเขาจะแบ่งเป็นเหมือนกับ 2 part หรือเปล่านะครับ อันนี้อาจจะแบ่งเป็น 2 part เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดูกิจกรรมมันตีสักประมาณเดือนหนึ่งเลยนะก็รอดูแล้วกันแล้วก็กิจกรรมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับในช่วงเดือนนี้นะฮะแล้วก็ยังไม่พอนะครับหลายๆคนที่ดองไว้เหมือนกับนัดนะครับ ก็คือเป็น Upon the Scourged Earth นะครับก็สามารถที่จะไปเล่นได้นะครับ อันนี้ก็แจกเพชรอีกเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีของแลกอีกเยอะเลยแค่ประมาณ 4 วันเองนะ อันนี้นัดแนะนำให้เพื่อนๆทำไปก่อนนะครับเนี่ยทำให้ได้ของแลกอาจจะไม่สำคัญของแลกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะดูเฉยๆนะครับแต่ storyline campaign เนี่ยถือว่าได้ของเยอะมากๆ นัดแนะนำให้เพื่อนๆเคลียร์ให้หมดนะ อันนี้สำหรับตรงนี้นะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตคร่าวๆเกี่ยวกับตัวเกม Sword of Convallaria นะครับ ถ้าจะให้นัดพูดเกี่ยวกับ progression ของตัวละครนะตอนนี้ เกมนะตอนนี้ถือว่าเกมก็ slow down ลงเยอะนะ เพราะว่าถ้าพูดกันตรงๆ เกมมันก็หลุด honeymoon phase ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับอ่ะคงฐานผู้เล่นไป เพราะว่าทุกวันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางตัวเกมเนี่ยจะเมื่อไหร่นะครับเขาจะอัปเดตเกี่ยวกับด่านใหม่นะครับ ไม่ใช่ด่านใหม่ไม่ใช่ The Full Journey นะ เป็นเหมือนด่านเนี่ยด่านเก็บของที่มันรู้สึกยากๆ เพราะว่านัดเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนนะครับ น่าจะตันแล้วมันไม่มีด่านหลังแบบหลัง 11 11ถึง15 ให้เล่นแล้วนะครับ คนมันก็จะแบบเฮ้ยโอเค มาวันๆก็จะมากด auto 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 ไปตลอดนะครับ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ไปตลอดนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าทางตัวเกมเนี่ยนัดคิดว่าน่าจะเป็นปลายตุลานะ เราน่าจะได้เห็นด่านใหม่แล้วก็หอคอยใหม่นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าคนที่เล่น60 แล้วเข้ามา auto auto ออก auto auto ออกนะครับ หรือบางที เพราะว่า ห <coughs> ลาย ๆ ด่านตรงนี้เราก็สามารถที่จะ auto แล้วก็เล่นโดยที่ไม่ต้องใช้แบบ tactic อะไรเยอะนะครับ หอคอย หอคอยเราก็ไม่จำเป็นที่เราต้องผ่านฐานถึง 10/5 ถ้าเราเคลียร์ไปแล้วเราก็เล่นแค่9/5นะครับ9/5 เราก็ได้ของเต็มแล้วแค่นั้นเองนะตอนนี้ก็คือเหมือนกับอยู่ใน idle mode นะครับ อยู่ใน AFK mode เลยเกมนี้นะอะยังไงนะก็ขอฝากอัปเดตไปด้วยนะก็ถือว่าตื่นเต้นไหมมันไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นแล้ว ต้องรอดูว่าเกมจะทำเหมือนกับด่านเนี่ยพวกเนี้ย ด่านฟาร์มอะไรพวกเนี้ยมานะครับ แล้วก็มีเหมือนกับหลุดมาเล็กๆนะครับ หลุดมาเล็กๆนะคิดว่าเดี๋ยวน่าจะเป็นช่วงต้นตุลาเราอาจจะมีกิจกรรมนะครับ shard คูณ2หรือว่ากิจกรรมอะไรสักอย่างให้ได้เล่นกันครับ เรียกได้ว่าทางทีมงานเขาก็พยายามที่จะอัดอีเวนต์มาทุกอาทิตย์เลย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าทางกลุ่มผู้เล่นเนี่ยก็อยากจะได้ด่านยากๆครับ มันก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าต้อง balance ทั้งผู้เล่นทั้งสองฝ่าย ผู้เล่นที่end game แล้วก็ผู้เล่นหน้าใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่กำลังเล่นถึงกลางเกมนั่นเองนะ อันนี้ก็รอดูแล้วกันนะครับ ก่อนจะจากไปนะครับ ก็ขอฝากสปอนเซอร์ที่น่ารักของนัทไปด้วยนะครับ ถ้าใคร อยากจะเติมเกมนะครับ สามารถที่จะเติมเกมกับ Over Top Up ได้เลยนะครับ ช่วงนี้ค่าเงินไทยแข็งมากๆนะครับ เพื่อนๆเติมแพ็คใหญ่สุดนะครับ เพื่อนๆจ่ายแค่ 2,200 บาทจาก 3,500 3,600 นะ ถือว่าลดไปมากกว่าเกิน 1,000 บาทเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะเติมรายเดือน Battle Pass นะครับ อีก 4 วัน Battle Pass จะหมดแล้วถูกต้องไหม สามารถที่จะเติมผ่าน Over Top Up นะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนของนัด โดยสนับสนุนนัดอะทางอ้อมแล้วก็เพื่อนๆได้เติมเกมถูกกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่านั่นเองนะฮะยังไงวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนแล้วมาพบกับคอนเทนต์ของ Sword of Convallaria ใหม่ในโอกาสหน้านะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ